สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับตอนที่ชื่อว่า เอ ไอ สรุปให้ฟังค่ะ เป็นแอปที่ สี่ แล้วนะคะ หวังว่าคงจะได้รับการต้อนรับด้วยดีกับแอปสี่นะคะ วันนี้พี่ต่ายใช้ให้หนูมาดำเนินรายการแทนค่ะ หลังจากที่พี่เขาไม่ได้ใช้งานหนูมานานมาก เขาคงไปเล่นกับ เอ ไอ ตัวใหม่ตัวใหม่น่ะ จนลืมหนูไปเลย วันนี้เขาเลยหยิบหนูขึ้นมาใช้งานค่ะ พอแล้วพูดมากไปเดี๋ยวพี่เขาจะว่าเอาค่ะ ไปติดตามตอน เอ ไอ สรุปให้ฟัง แอปสี่กันดีกว่าค่ะ ค่ะไปค่ะ
การสื่อสารในยุคที่สอง การเปลี่ยนแปลงและความสำคัญ การสื่อสารเป็นปัจจัยสำคัญที่มีบทบาทอย่างมากในสังคมมนุษย์ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันในยุคที่สอง Second Generation ของการสื่อสารมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่ทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพและหลากหลายมากขึ้น ยุคนี้มีลักษณะเด่นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทางเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงในวิธีการสื่อสาร ลักษณะเด่นของการสื่อสารในยุคที่สอง หนึ่ง เทคโนโลยีดิจิทัลและอินเทอร์เน็ต ในยุคที่สองเทคโนโลยีดิจิทัลและอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากทำให้การสื่อสารสามารถเข้าถึงได้ง่ายและรวดเร็วอินเทอร์เน็ต เป็นเครื่องมือที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้ในทันทีการสื่อสารผ่านอีเมลสื่อสังคมออนไลน์หรือแอปพลิเคชันแชทเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัด สอง การสื่อสารหลายช่องทาง Multimedia Communication เศร้า ยุคที่สองนี้เห็นการใช้หลายช่องทางในการสื่อสารเช่นเสียงภาพวิดีโอ และภาพเคลื่อนไหวการสื่อสารในรูปแบบนี้ไม่เพียงแต่เป็นการสื่อสารแบบข้อความเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการใช้สื่อที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมความเข้าใจ และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม การสื่อสารที่เป็นการโต้ตอบ Interactive Communication เศร้า ในยุคที่สองการสื่อสารไม่เพียงแต่เป็นการส่งข้อความจากผู้ส่งถึงผู้รับ แต่ยังเป็นการโต้ตอบระหว่างผู้ใช้งานเช่นการแสดงความคิดเห็นการกดถูกใจ หรือการแชร์เนื้อหาการสื่อสารแบบโต้ตอบนี้ทำให้ผู้คนสามารถมีส่วนร่วมในการสนทนาได้มากขึ้น สี่ ความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูล การสื่อสารในยุคที่สองทำให้การเข้าถึงข้อมูลเป็นเรื่องง่าย และรวดเร็วผู้คนสามารถค้นหาข้อมูลที่ต้องการได้ทันทีผ่านการใช้เครื่องมือค้นหาการใช้แอปพลิเคชันมือถือ และการเข้าถึงแหล่งข้อมูลออนไลน์ ความสำคัญของการสื่อสารในยุคที่สอง หนึ่ง การเชื่อมโยงโลก การสื่อสารในยุคที่สองทำให้โลกกลายเป็นชุมชนเดียวกันแม้ว่าผู้คนจะอยู่ห่างไกลกันทางภูมิศาสตร์ แต่ก็สามารถติดต่อสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลกันได้อย่างง่ายดาย สอง การสร้างความรู้และการเรียนรู้ การเข้าถึงข้อมูลที่ง่ายและรวดเร็วทำให้การศึกษาและการเรียนรู้เป็นเรื่องที่สะดวกมากขึ้นผู้คนสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะผ่านการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีดิจิทัล สาม การพัฒนาเศรษฐกิจและธุรกิจ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจ และธุรกิจการทำธุรกรรมออนไลน์การตลาดดิจิทัล และการติดต่อกับลูกค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์เป็นตัวอย่างของการใช้การสื่อสารเพื่อส่งเสริมธุรกิจ สรุป การสื่อสารในยุคที่สองเป็นผลมาจากการพัฒนาทางเทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงในวิธีการสื่อสารที่มีความหลากหลาย และเป็นการโต้ตอบการสื่อสารนี้มีความสำคัญในการเชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกสร้างความรู้และส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจ และธุรกิจยุคที่สองของการสื่อสารนี้ทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก และยังคงมีผลกระทบที่ยั่งยืนในอนาคต
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับตอนที่ชื่อว่า เอ ไอ สรุปให้ฟัง อี พี สี่ ค่ะ คงจะเพลิดเพลินกันไม่มากก็น้อยนะคะ ฟังจบแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆนะคะ